พ่อแม่พี่น้องอุตรดิตถ์ save เก็บไว้กับร้านเปิดใหม่ร้านเขยเชียงใหม่ที่มีรางวัลการันตีมาจากญี่ปุ่นเพียบเข้ามาจะมีที่นั่งหลากหลายในห้องแอร์นำทีมด้วยเชฟลงมือทำเองกับมือแดงฝีไม้ลายมือไฟลุกโชนอาหารส่วนใหญ่จะออกไปทางแนวจีนไทยผสมกันนี่คือไก่ภูเขาไฟที่ทอดด้วยน้ำมันงาราดน้ำแดงฉ่ำๆลงบนตัวไก่แล้วจุดไฟ
ร้าน เปิด นำ แสดง อา และ ราด แล้ว
burn เพื่อให้เกิดกลิ่นหอมโอ้ล่ะล้าเต้นรอบกองไฟแค่ได้สัมผัสกลิ่นที่จมูกก็หอมสดชื่นไก่กรอบเกิดจากการทอดตัวเนื้อยังชุ่มฉ่ำอร่อย
โอ เพียง หนัง ส่วน อร่อย
presentation แน่นขนาดนี้น่าจะ สามเก้าเก้า แต่ไม่สองห้าเก้า
สอง
เท่านั้นนี่ก็คือหูฉลามน้ำแดงแบบร้อนๆควันขึ้นเนื้อปูให้กินด้วยข้นไม่เหมือนกระเพาะปลาที่เราเคยกินงัวก๊วยนี่ลังเผือกมีโนโต้เลยไหมล่ะเวลากินน่ะเผือกกรอบอร่อยอ่อมชอบมาก
และ มา มี เข้ม ผัด คิม หลัง ชอบเผือกด้วยนะ
หอมอร่อยเข้มข้นมีกลิ่นกระทะเวลาผัดแชมป์ลองกินเคยกินหรือเปล่าอร่อยเข้มข้นจริงครับพี่เพียงร้อยห้าสิบเก้าเท่านั้นมาขาหมูมันโถก็ร้อยห้าสิบเก้าเพลงสอนวิธีการกินเพราะว่าสัญชาติมาทางจีนขาหมูมีเนื้อมีมันวิธีกินให้เอาหมันโถจุ่มน้ำขาหมูรสหมันโถตามด้วยขาหมูและหมันโถตบท้าย
เอา อร่อย จ่าย ต่อ คุณ ตัว วิ ลิ้ม
พี่ไม้ครับเขยเชียงใหม่เนี่ยทำไมต้องชื่อนี้ก่อน
พี่เป็นคนเชียงใหม่เฮียเป็นคนอุตรดิตถ์ใช้ชื่อเขยเชียงใหม่ค่ะพอดีพี่เปิดอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่
อื ม ได้รางวัลการันตีจากญี่ปุ่นเพียบเลย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณพี่ไม้มากครับผมขอบคุณครับผมร้านเขยเชียงใหม่เปิด
ค่ะขอบคุณค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเปิดทุกวันสนใจตามนี้ตอนนี้คนเต็มเลยนะครับส่วนใหญ่จะมากินตอนเย็นราคาดีมาก สุด